วันนี้เราจะมาทำเกี๊ยวไส้กรอกทอดแบบง่ายใครๆก็ชอบค่ะ ส่วนผสมก็มีแค่ไส้กรอกที่ชอบนะ แล้วก็แผ่นเกี๊ยว มาเริ่มทำกันเลยค่ะ แม่ผึ้งก็จะหั่นไส้กรอกให้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ ทำให้ห่อง่ายแล้วก็ได้จำนวนชิ้นที่เยอะมากๆ มาดูวิธีการห่อเกี๊ยวกันค่ะ แม่ผึ้งก็จะจับไส้กรอกวางลงไปตรงกลางแผ่นแบบนี้นะ แล้วก็ห่อทบมาแบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็พับขอบทุกด้านเข้ามาก็จะเป็นสี่เหลี่ยมชิ้นเล็กๆนะคะ เวลาทอดเนี่ยจะพองน่ากินมากๆ ทำให้ทานง่ายแล้วก็แผ่นเกี๊ยวก็จะไม่แตกด้วย นี่ค่ะ เราก็จะแตะน้ำลงไปนิดนึงนะ ทำให้แผ่นเกี๊ยวติดสนิทค่ะ เวลาทอดก็จะไม่แตก ไส้ข้างในเกี๊ยวเราสามารถปรับเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นตามที่ชอบได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นปูอัดหรือว่าจะเป็นไข่นกกระทา แม่ผึ้งก็ห่อเกี๊ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆแบบนี้ เวลาทอดก็จะพองฟูน่ากินแบบสุดๆไปเลยจ้ะ วันนี้เราก็จะทอดเกี๊ยวในหม้อนะคะ นี่จะเป็นหม้อหิมะญี่ปุ่นนะ ใช้ดีมากๆ ด้ามยาวจับถนัดมือแล้วก็ร้อนไวด้วยนะคะ ถ้าใครมีกระชอนทอดที่ใส่ลงไปในหม้อแบบนี้นะคะ ใช้สะดวกมากๆเลย ทอดอาหารออกมาสวยแล้วก็ไม่ติดหม้อด้วยค่ะ ในการทอดเกี๊ยวให้กรอบฟูนะ เราจะใช้น้ำมันร้อนแล้วก็ปรับลดไฟลงมาเป็นไฟกลางๆค่ะ ค่อยๆทอดใจเย็นๆนะคะ เพราะว่าเขาจะกรอบแล้วก็สีก็จะเหลืองพอดีเลย อาหารทอดถ้าเราใช้ไฟแรงเกินไปนะคะ ก็จะไหม้ได้ ต้องระวังมากๆเลย นี่ค่ะทอดไม่กี่นาทีนะ ก็จะกรอบเหลืองฟู น่าทานแบบนี้เลยค่ะ เกี๊ยวทอดไส้กรอกพองๆแบบนี้นะคะ เวลากัดเข้าไปแล้วมันกรอบอร่อยสุดๆ น้ำมันร้อนๆใส่เกี๊ยวลงไปนะคะ ก็จะพองฟูขึ้นมาทันทีเลย สีเหลืองสวยกรอบได้ที่แบบนี้ก็ตักขึ้นมาพักเอาไว้เลยค่ะ พอแผ่นเกี๊ยวคลายความเย็นนะ ทุกคนก็จะกรอบมากๆ ช่วงปิดเทอมแบบนี้นะคะ ลองทำเมนูนี้ให้เด็กๆทานเลยค่ะ รับรองว่าอร่อยเพลินติดใจเลย นี่ค่ะ เกี๊ยวกรอบชิ้นพองๆแบบนี้นะ จิ้มกับน้ำจิ้มสามรสนะคะ อร่อยเข้ากันมากๆกรอบนอกนุ่มในไส้กรอกพอดีคำนะคะ เมนูทานเล่นง่ายๆ ลองทำกันดูนะคะทุกคน